สวัสดีครับ อาจารย์เตโชโหรธรรมมารายงานตัวแล้วครับ เพื่อทำนายดวงชะตาลัคนาราศี ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ โดยในเดือนนี้ยังมีคู่ดาวทุกขลาภที่ทำให้ท่านต้องเกิดการสูญเสียอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนที่จะมีโชคลาภบางอย่างเข้ามา รวมถึงเหตุการณ์ดาวศุกร์ที่ไปเล็งกับดาวเสาร์ทำให้ตัวท่านจะต้องพบกับเรื่องหนักๆเหนื่อยๆแต่อีกหลายๆดวงดาวก็ยังพูดถึงวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดี ที่จะนำพาตัวท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน โชคลาภ และความรัก ดังนั้นเรามารับฟังกันว่า ท่านจะต้องพบกับเหตุการณ์สูญเสีย หรือมีเรื่องต้องตัดสินใจใด ๆ เพื่อที่จะทำให้ท่านหลุดออกจากกรอบเดิมๆ และนำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ก่อนเข้าไปรับชมรับฟัง อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟัง ร่วมเขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจ และกดถูกใจกดแชร์ให้กันเป็นประจำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นกำลังใจสำคัญให้กับกระผม กลายเป็นแรงบันดาลใจที่จะได้ทำคลิปดีๆ มามอบให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปด้วยนะครับ โปรดรับชมรับฟังกันแบบมีสติ สิ่งไหนที่เห็นว่าดี ก็วางแผนไปโกยผลประโยชน์ ให้ได้อย่างเต็มที่ สิ่งไหนที่ฟังแล้วไม่สบายใจ ก็ให้ครองสติและใช้ปัญญาทางธรรม เตรียมความพร้อมรับมือหาวิธีทางแก้ไข ด้วยภูมิปัญญาความรู้ความสามารถของท่านด้วยนะครับ และคลิปนี้ก็ถึงคิว เจาะลึกชะตาลัคนาราศีมังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกรนะครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลย ซึ่งจะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% แต่หากยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งทางทีมงานได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆผ่านทางเว็บไซต์ โดยทีมงานจะแปะลิงก์ไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่าง ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด โดยเข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง จากนั้นค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เจาะลึกชะตาเรื่องทั่วไปของลัคนามังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ต่อเนื่องจากเดือนกรกฎาคม จนถึงวันที่ 12 สิงหาคม ในช่วงเวลานี้ท่านจะรู้สึกจิตใจจะไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่ มีความรู้สึกกังวลที่มีเรื่องให้ต้องลุ้นๆกับสถานการณ์บางอย่าง ที่เข้ามาสู่ชีวิตของท่านอย่างเร่งด่วนอยู่บ่อยครั้ง โดยเป็นไปได้ว่าท่านมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่เร่งด่วน หรือจะต้องทำตามคำสั่งภารกิจให้กับผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ รวมถึงมีปัญหาและอุปสรรคที่มาจากคู่รักคู่ครอง คู่หูหรือหุ้นส่วน หรือผู้ที่ท่านต้องติดต่อประสานงานพูดคุยด้วยเป็นพิเศษ โดยท่านจะต้องรับเรื่องในการแก้ไขปัญหาให้กับพวกเขาเป็นการเร่งด่วน และทั้งหมดที่พูดมานั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านรู้สึกมีความกังวลใจนั่นเอง แต่ในอีกมุมหนึ่งตัวท่านจะมีความรู้สึกที่เป็นลางสังหรณ์ในลักษณะพิเศษ โดยจะเป็นลักษณะการกำหนดรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของตนเอง หรือสามารถรับรู้ได้ถึงจุดจบของปัญหาของคนรอบข้างก็เป็นได้ ซึ่งในจุดนี้จึงอยากให้ท่านได้เชื่อลางสังหรณ์ของตนเองไว้ให้มาก เพราะจะเป็นสิ่งที่สามารถกลายเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดี ยิ่งหากท่านใดมีโอกาสได้เรียนรู้ปฏิบัติธรรม โดยนำคำเอาสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปรับใช้ในชีวิต โดยรางสังหรณ์หรือตัวรู้ที่เกิดขึ้นในเวลานี้ จะเป็นคุณประโยชน์ให้กับตัวท่านและคนรอบข้างได้ดีเป็นอย่างมาก เจาะลึกชะตาเรื่องหน้าที่การงานของลัคนามังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับผู้ที่ทำงานประจำหรือผู้ที่รับราชการ ตั้งแต่วันที่ 2 จนถึงวันที่ 26 สิงหาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานของท่าน ได้โคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนมรณะ และได้ทำมุมเล็งไปที่ดาวเสาร์ที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนการเงิน กลายเป็นคู่สารพัดปัญหา ดังคำโบราณว่าไว้ว่าเป็นคู่ศุกร์เข้าเสาร์แทรก ซึ่งในจุดนี้จะทำให้ท่านจะต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับระบบการเงินที่มาจากการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดอัตราค่าจ้างค่าแรง หรือลดค่าสวัสดิการในส่วนต่างๆ หรือต้องพบกับความเสียหายและทำให้ท่านมีค่าใช้จ่าย ในการรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดจากเรื่องหน้าที่การงานก็เป็นได้ หลังวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์จะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์กลายเป็นคู่นักบริหาร และการมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีอีกด้วย โดยจากปัญหาการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องการเงินที่มาจากการทำงานนั้น จะทำให้ท่านจะต้องลุกขึ้นมาบริหารจัดการ วางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเข้มงวด โดยอาจจะพูดถึงการประหยัดอดออม หรือการแสวงหารายได้จากช่องทางอื่นๆ มาเพิ่มเติมให้กับชีวิตก็เป็นได้ หลังวันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวอังคารจะย้ายตัวเข้าสู่ภพเรือนอริ และได้ทำมุมโยกเป็นคู่ทุกขลาภร่วมกับดาวอาทิตย์ โดยในจุดนี้จะเป็นผลกลับด้านจากสิ่งที่ท่านต้องสูญเสียไปจากเรื่องหน้าที่การงาน โดยท่านจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องของโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน หรือโอกาสด้านหน้าที่การงานใหม่ๆ ที่ได้จากสมาชิกในครัวเรือนของท่าน ซึ่งถือว่าเป็นโชคลาภที่จะแก้ไขปัญหาและอุปสรรคจากเรื่องหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดี โดยสามารถทำให้ท่านก้าวข้ามปัญหาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในมุมอื่นๆ ก็เป็นได้ โดยบางกรณีท่านอาจจะใช้บ้านเรือนที่อยู่อาศัย หรืออุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ที่อยู่ในบ้านนำมาปรับประยุกต์เพื่อนำมาทำมาหากิน กลายเป็นรายได้เสริมให้กับชีวิตต่อไปนี้ก็เป็นได้ ซึ่งจะนำพาไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการเงินได้อย่างต่อเนื่องยาวนานอีกด้วย และในบางกรณีอาจจะพูดถึงการร่วมหุ้นลงทุน กับสมาชิกในครัวเรือน หรือกับญาติพี่น้อง เพื่อเป็นการเปิดโอกาสในการแสวงหารายได้ เพื่อเข้ามาสนับสนุนตนเอง และนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่ยาวนาน เพราะเวลานี้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตรกรอธิบดี ที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง หลังวันที่ 26 สิงหาคมเป็นต้นไป ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนสุภะแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิจ โดยในจุดนี้อาจทำให้ท่านรู้สึกไม่สบายใจ หรือรู้สึกเสียความมั่นใจจากเรื่องการเปลี่ยนแปลงจากเรื่องหน้าที่การงานที่ผ่านมาก็เป็นได้ แต่ในขณะเดียวกันนั้น ดาวศุกร์ก็ได้ทำมุมโยกเป็นคู่ธาตุน้ำ หรือเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์ร่วมกับดาวพุธที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนปัตตนิ โดยในจุดนี้เสน่ห์เมตตามหานิยมของท่าน จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้ท่านจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ จากคู่รักคู่ครอง คู่หูคนสนิท หรือคนที่ท่านติดต่อประสานงานพูดคุยด้วยเป็นพิเศษ โดยการได้รับความช่วยเหลือจากพวกเขาเหล่านั้น จะส่งผลทำให้ท่านรู้สึกถึงความสุขหรือเข้าถึงความร่มเย็นเป็นสุขที่หลุดพ้นจากทุกภัยต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นอย่าลืมใส่ใจในเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวเองไว้ให้ดี โดยการวางตัวที่ดี การมีคำพูดคำจาที่ไพเราะอ่อนหวาน และการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเมตตาจิต จะกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ท่านสามารถก้าวข้ามปัญหา และนำไปสู่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดี สำหรับผู้ที่ทำค้าขาย หรือผู้ที่ประกอบธุรกิจของตนเอง ในช่วงต้นเดือนตัวท่านจะต้องเร่งระดมพลังสติปัญญาความรู้ความสามารถ ในการที่จะพัฒนาสินค้าและบริการของท่าน ให้ก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับ โดยในชั่วโมงนี้ตัวท่านต้องพบกับการเปลี่ยนแปลงกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นจากการทำธุรกิจการค้าของท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสินค้าหรือบริการ หรือเปลี่ยนกลยุทธ์วิธีช่องทางการตลาด หรือเปลี่ยนแปลงโปรโมชั่นในการที่จะพัฒนายกระดับมาตรฐานธุรกิจของท่านให้เจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นก็เป็นได้ โดยสิ่งเหล่านี้จะสามารถทำให้นำหน้าคู่แข่งทางด้านธุรกิจได้เป็นอย่างดี ยิ่งหากเปลี่ยนแปลงหรือเพิ่มเติมในส่วนของการประชาสัมพันธ์ให้เพิ่มขึ้น ก็ยิ่งจะทำให้มีการซื้อขายหรือการทำธุรกิจที่เป็นหลักทรัพย์ก้อนใหญ่เข้าสู่ธุรกิจของท่านได้อย่างรวดเร็ว ในส่วนของปัญหาในช่วงเวลานี้ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการที่ท่านจะต้องปรับเปลี่ยนสถานที่ประกอบธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการย้ายทำเลใหม่ หรือเป็นการตกแต่งดูแลสถานที่ให้มีประสิทธิภาพที่ดีมากกว่าเดิม หรือจะเป็นลักษณะการปรับปรุงหน้าเพจ หรือเว็บไซต์สำหรับการค้าขายสินค้า เพื่อให้ดูสวยงาม และมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการของท่านไปในตัว จึงเป็นเหตุทำให้เกิดการดึงดูดการซื้อขายก้อนใหญ่เข้ามาสู่ธุรกิจของท่านนั่นเอง สำหรับผู้ที่ว่างงาน หรือกำลังมองหางานใหม่ๆอยู่ หลังวันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไป ผลจากการที่ดาวศุกร์ที่นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนหน้าที่การงานแล้ว ก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ที่ในหัวข้อนี้จะโฟกัสความหมายไปที่งานใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต โดยดาวศุกร์ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนมรณะ และไปทำมุมเล็งเป็นคู่สารพัดปัญหาร่วมกับดาวเสาร์ แต่ในจุดนี้ไม่ได้แปลว่าท่านจะไม่ได้งานที่ดีซะทีเดียว เพียงแต่ตัวท่านจะต้องเปลี่ยนลักษณะสายงานใหม่ๆ ซึ่งจากเดิมที่เคยทำอาชีพหนึ่ง ท่านก็จะได้งานใหม่ ที่มีลักษณะการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างออกไปก็เป็นได้ โดยเฉพาะผู้ที่เปลี่ยนสายงานไปเป็นลักษณะช่างซ่อมช่างบำรุง ช่างเทคนิคต่างๆ หรืองานที่พูดถึงการพัฒนาแก้ไขปัญหา โดยในกลุ่มอาชีพเหล่านี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จที่จะได้รับงานดีๆอย่างแน่นอน และหากท่านมีความพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอาชีพการทำงาน ย่อมทำให้ท่านได้รับโอกาสงานที่ดีเข้ามาในเวลานี้อย่างแน่นอน แต่หากท่านใดที่ยังไม่พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงลักษณะสายงานใหม่ ก็จะต้องทำให้ท่านพลาดโอกาสงานดีๆในเวลานี้ก็เป็นได้ ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาอีกสักพักเพื่อที่จะแสวงหางานที่คุ้นเคยในภายหลังก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องการเงินของลัคนามังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หลังวันที่ 2 สิงหาคมเป็นต้นไป ผลจากคู่ศุกร์เข้าเสาแทรก จะทำให้ท่านมีปัญหาด้านค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ตัวท่านต้องพบกับเหตุการณ์สูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงอีกหลายอย่าง จึงทำให้ท่านมีค่าใช้จ่ายในปริมาณที่สูงเกินตัวในเวลานี้ก็เป็นได้ หลังวันที่ 17 สิงหาคมเป็นต้นไป ผลจากดาวอาทิตย์ที่โคจรมาเป็นคู่นักบริหารร่วมกับดาวศุกร์นั้น จะทำให้ท่านมีไฟในการที่จะบริหารจัดการเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ลงตัวได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการออมทรัพย์ที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้น หรือการแสวงหารายได้เสริมจากช่องทางอื่นๆ ซึ่งจะมีแนวโน้มจะสร้างรายได้เข้าสู่ชีวิตของท่านได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะการมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดีที่หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองแบบต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง ในบางกรณีคำว่ามรณะยังสามารถพูดถึงมรดกได้ด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านจะต้องวิ่งเต้นทรัพย์สินมรดกที่มาจากคดีความต่างๆ หรือได้รับทรัพย์สินมรดกจากเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวของท่าน โดยจะได้รับมรดกเล็กๆน้อยๆจากคู่รักคู่ครอง หรือได้จากคู่หูคนสนิท หรือได้จากผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ และจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว ซึ่งท่านจะสามารถนำเอาทรัพย์สินเหล่านี้ไปพัฒนาต่อยอด ในการแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบอื่นๆ ที่ตนถนัด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขาย หรือการนำไปลงทุน หรือการนำไปดัดแปลงให้เป็นกิจกรรมในการแสวงหาทรัพย์ เพื่อมาเพิ่มเติมรายรับเข้าสู่ตัวท่าน และจะก่อเกิดกระแสรายรับที่เข้าสู่ตัวท่านได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน เพราะคำว่าเกษตราธิบดีก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่ต่อเนื่องยาวนานนั่นเอง เจาะลึกชะตาเรื่องโชคลาภของลัคนามังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ในเดือนสิงหาคมนี้ในส่วนเรื่องของโชคลาภนั้น จะไม่ได้มีความโดดเด่นมากนักสักเท่าไหร่ ดังนั้นหากท่านคาดหวังโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตในเวลานี้ ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ผิดพลาดเป็นอย่างแรง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีโชคลาภที่เข้ามาแบบฟลุกๆ เป็นโชคลาภก้อนเล็กก้อนน้อย ที่จะทำให้ท่านสามารถก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคในชีวิตของท่านในเวลานี้ได้เป็นอย่างดี เนื่องจากเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ท่านต้องพบกับวิบากกรรม ที่ทำให้ตนเองจะต้องพบกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในหลายๆ สิ่ง ที่จะมีผลกระทบต่อเรื่องฐานะและการเงินของท่านเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็อย่าเพิ่งกังวลใจไปซะหมดนะครับ เพราะผลจากการที่ดาวพฤหัสคู่กับดาวมฤตยูกลายเป็นคู่ครูวิเศษนั้น หากท่านมีโอกาสได้เข้าหาผู้ที่มีศีลธรรม พระสงฆ์หรือบุคคลที่สามารถสอนธรรมะให้กับท่านโดยไม่บิดเบือน โดยบุคคลเหล่านั้นจะแนะนำในเรื่องของการสร้างสติปัญญาที่ดีที่มีผลต่อทัศนคติใหม่ๆ ทำให้ท่านสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายขึ้น เมื่อท่านยอมรับผลจากการเปลี่ยนแปลงได้เมื่อไหร่ ผลของโชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองก็จะตามเข้าสู่ชีวิตของท่านโดยทันที ดังนั้นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทัศนคติในจุดนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก หากโดยลำพังการปฏิบัติธรรมด้วยตัวเอง อาจจะทำให้ท่านจะเข้าถึงแก่นสารของทัศนคติใหม่ที่ยากลำบากมากๆ แต่การได้รับคำแนะนำจากผู้ที่มีศีล หรือครูบาอาจารย์ จะทำให้ท่านเข้าใจแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมได้ง่ายขึ้น การเข้าถึงทัศนคติที่ดีก็จะบังเกิดขึ้นกับท่านได้อย่างรวดเร็ว จะส่งผลทำให้ตัวท่านมีจิตใจที่แจ่มใส โดยจะไม่ได้รู้สึกกังวลต่อการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ท่านเข้าสู่กระบวนการของกฎแรงดึงดูด ที่จะดึงดูดโอกาสดีๆ โชคลาภดีๆ หรือการพบปะกับบุคคลที่ดีที่เป็นมงคล เข้าสู่ชีวิตตัวท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ แต่หากท่านปฏิบัติธรรมแล้วยังเกิดจิตใจที่ยังไม่แจ่มใส หรือยังไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ จะทำให้ท่านพลาดโอกาสโชคลาภและโอกาสดีๆอย่างน่าเสียดาย ดังนั้นเปิดใจไปรับฟังคำชี้แนะจากครูบาอาจารย์ที่มีธรรมะมาเป็นอย่างดี เพื่อเป็นประโยชน์สุขผลดี ให้กับตัวท่านเองนะครับ เจาะลึกชะตาเรื่องความรักของลัคนามังกร ประจำเดือนสิงหาคม 2567 สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงเวลานี้จะมีเรื่องเร่งด่วนที่เข้ามาในชีวิตรักของท่านหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจรวมกับคนรักแบบเร่งรีบ หรือมีสิ่งที่ท่านจะต้องเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหาให้กับคู่รักอย่างเร่งด่วน ซึ่งในบางมุมก็อาจจะทำให้ท่านมีความเหนื่อย หรือมีความกังวลใจกับเรื่องด่วนๆที่เข้ามาในชีวิตรักของท่านในเวลานี้อยู่ประมาณหนึ่ง แต่ตัวท่านเองก็จะมีรางสังหรณ์บางอย่างที่สามารถรู้สึกได้เองว่า ชีวิตรักของท่านเมื่อผ่านพ้นเหตุการณ์เร่งด่วนในจุดนี้ ก็จะได้นำพาชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันได้อย่างต่อเนื่องยาวนาน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้ เนื่องจากชีวิตรักของท่านจะต้องพบปะกับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาอยู่หลายอย่าง โดยเฉพาะปัญหาของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย อุปกรณ์ข้าวของเครื่องมือเครื่องใช้ ยวดยานพาหนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีเหตุที่ต้องเปลี่ยนแปลงโดยมีเหตุจากการชำรุดเสียหาย หรือเก่าจนล้าสมัยเกินไป หรือถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเหตุผลใดๆก็ตาม ซึ่งปัญหาเหล่านี้ย่อมทำให้ท่านและคู่ครองจะเกิดทัศนคติที่ไม่ตรงกันอยู่บ้าง จึงมีเหตุทำให้เกิดปากเสียง หรือมีความรู้สึกพ่อแง่แม่งอนต่อกันในเวลานี้อยู่บ้าง แต่เมื่อท่านได้ผ่านจุดของการเปลี่ยนแปลงมาแล้ว หลังจากนั้นเป็นต้นไปชีวิตรักของท่านก็จะเข้าสู่สภาวะปกติ และหากท่านมีโอกาสได้เรียนรู้เกี่ยวกับพรหมวิหารสี่ อันมีเมตตา กรุณา มุทิตาและอุเบกขา โดยนำเอาข้อธรรมะเหล่านี้มาปรับใช้กับชีวิตรักชีวิตคู่ ก็จะทำให้ครองรักกันได้อย่างมีความสุขยาวนาน เพราะสิ่งเหล่านี้จะสามารถแก้ปัญหาที่มาจากจิตใจได้เป็นอย่างดี จึงฝากข้อธรรมานี้เอาไว้กับชีวิตรักของท่านด้วยนะครับ สำหรับคนโสด โดยที่ผ่านมานั้นท่านอาจจะเกิดความเจ็บช้ำน้ำใจ จากการได้คบหากับใครสักคนหนึ่งมาก่อนหน้านี้ โดยเวลานี้ตัวท่านจะมีทัศนคติใหม่ในการคบหากับคนที่เข้ามาในชีวิต ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านจะพิจารณาจากคนที่มีศีล หรือเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่มากพอ โดยที่จะสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับตัวท่านให้เป็นอย่างดี มากกว่าที่จะสนใจที่จะคบหากับใครสักคน เพราะเสน่หาก็เป็นได้ โดยอีกกรณีหนึ่ง ซึ่งเป็นไปได้ว่าตัวท่านอาจจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่มาจากการปฏิบัติธรรมร่วมกัน แต่ความสัมพันธ์นั้นดูจะไปในทางกัลยาณมิตร มากกว่าจะเป็นคู่รักหวานชื่นโรแมนติก แต่บุคคลท่านนี้ก็จะสามารถคบหากันไปได้ยาว และนำพาชีวิตรักของท่านไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไปในที่สุด แต่หากท่านยังคบหากับใครสักคนหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของเสน่หาเป็นสำคัญ ในจุดนี้ก็ถึงขั้นที่จะต้องโบกมืออำลา bye bye เพราะจะเกิดปัญหาตามมาอีกหลายอย่าง และทำให้จะต้องจากลากันในที่สุด ดังนั้นการปรับเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ท่านเลือกใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิต ที่จะมีความพร้อมความพอดีพอเหมาะ และนำพาชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในที่สุด ก็จบลงแล้วนะครับกับการทำนายโชคชะตาลัคนาราศีของท่าน และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรม ขอกล่าวคำอวยพรให้กับทุกท่าน ด้วยการรำลึกถึงศีล ทาน สมาธิ รวมถึงการวางตัวให้อยู่ในธรรมะอย่างเหมาะสม เพื่อให้เป็นอานิสงส์ผลบุญ โดยขอให้บุญนี้อวยพรให้ทุกท่าน จงมีดวงตาเห็นธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง จงอย่าได้เจ็บอย่าได้จน อย่าได้จมอยู่กับทุกข์ร้อนใดๆ จงมีแต่โชคลาภที่มีผลต่อความเจริญรุ่งเรืองให้กับท่านตลอดไปด้วยเถิด โดยวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ